นะคะ ตอนนี้เราเริ่มพิธีไหว้ อากงอาม่านะคะ ประจำตระกูลกันแล้ว ตอนนี้เป็นลูกสาวคนโตนะคะ ที่กำลังไหว้ค่ะ ชื่อ ชื่อคุณต่อยนะคะ ปีนี้ เรามีโพยให้พูดนะคะ นะคะ เป็นลูกสาวคนที่สองนะคะ ชื่อจิติ๋มนะคะกำลังทำพิธีไหว้นะคะ แล้วก็เรามีพิธีนอกจากไหว้นะคะ เราก็จะต้องรินเหล้า อันนี้เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะ เป็นนายหัวใหญ่ประจำตระกูลแช่ทอง อันนี้เป็นลูกสาวคนถัดไปนะคะ จีนานะคะ แม่ของแอดเอง
ไลฟ์สดอยู่ไหมนะไปดูอีกก่อนแล้ว
อันนี้เป็นลูกชายคนถัดไปนะคะ
นี่มีปืนกันนะ
ต่อไป ลูกชายคนสุดท้องนะคะ
จุแล้วโอเคนะ
นายเทเวศโกเลศกะทิสด
ต่อไปแกลั่นลั่นลั่นโตใช่ไหม ที่ร้านที่เอ็นอาวุธให้ผมมาเลย